ช่องดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ข้ามภพมาเป็นนางร้าย ตอนที่ สามสิบห้า ตอนชื่อเสียงของข้าไม่คุ้มกับความสนุกสนานของเจ้า เจ้าใจจิ้นเป่า เป็นคำอวยพรให้เงินทองไหลมาเทมา มีทรัพย์สมบัติไหลเข้าบ้านไม่ขาดสาย มันถูกเอาไปตั้งเป็นชื่อโรงเตี๊ยมขนาดใหญ่ที่สุดของวังหลวง และเป็นโรงเตี๊ยมที่มีชนชั้นสูงที่ร่ำรวยเท่านั้นที่เข้ามาใช้บริการ เพราะ เจ้าไฉจิ้นเป่านั้นมีค่าอาหารและค่าบริการแพงแสนแพง แต่ก็มีมาตรฐานที่ดีเช่นกัน แม้ทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้ จะดูดเงินทองของชนชั้นสูง แต่ก็ยังมีผู้ใช้บริการไม่ขาดสาย ทั้งผู้มั่งมีที่ผ่านไปมาและหนุ่มสาวชนชั้นสูงที่เข้าใช้เจ้าใจจิ้นเป่า นี่เป็นที่พบปะพูดคุยกัน โดยไม่มีผู้ใดเห็นว่าไม่เหมาะสม ดูแล้วที่แห่งนี้ก็ไม่ต่างจากย่านสยามของเมืองไทย เพราะนอกจากมีบริการด้านอาหารแล้ว ยังมีพื้นที่สำหรับพบปะพูดคุย ทั้งส่วนตัวหรือเป็นกลุ่ม และที่พิเศษกว่าโรงเตี๊ยมอื่นคือ ที่แห่งนี้มีพื้นที่สำหรับคุณหนู คุณชายทั้งหลาย ที่ถูกฝึกสอนกริยา และความสามารถมาตั้งแต่ยังเล็ก หากผู้ใดสนใจแสดงฝีมือ หรือต้องการดวลหมาก พิณ กลอน กับผู้ใดก็สามารถกระทำได้ โดยมีพื้นที่รับรอง เจ้าไฉจิ้นเป่า ในสายตาของไป๋อี้ นางคิดว่าที่แห่งนี้ขาดเพียงการพนันและการประลองต่อสู้กันเท่านั้น หากสามารถทำมันได้ คงมีเงินมีทองไหลเข้าบ้าน สมชื่อเจ้าไฉจิ้นเป่า คุณหนูจะเข้าไปเพียงลำพังจริงหรือเจ้าคะ เสี่ยวซีเป็นห่วงคุณหนูของนางยิ่งนัก ที่แห่งนี้มีคุณหนูคุณชายมากหน้าหลายตา หากพบว่าคุณหนูอยู่เพียงลำพัง กับคุณชายสวีคงหนีไม่พ้นมีข่าวลือแปลกประหลาดเข้ามาอีกแน่ เจ้ารอข้าบนรถม้านี่แหละ ไป๋อี้ยื่นถุงเงินให้สาวใช้หมาน้อย เอาเงินนี่ไปเดินซื้อข้าวของเสีย แล้วอีกหนึ่งชั่วยามมาพบข้าที่นี่ เพื่อเป็นการไม่ให้เกิดความยุ่งยาก ไป๋อี้ จึงเลือกที่จะเข้าไปในโรงเตี๊ยมเพียงคนเดียว สำหรับนางแล้วเสี่ยวซีนั้นยังเด็กนัก ต้องมาคอยรับใช้และเป็นคนคอยควบคุมนางอยู่เสมอ ไม่เคยได้ใช้ชีวิตวัยเด็ก ครั้งนี้ถือเป็นโอกาสดีที่จะให้เสี่ยวซีได้เที่ยวเล่น ไป๋อี้เดินเข้าไปในโรงเตี๊ยมสามชั้นที่แสนกว้างขวาง อันเป็นที่โด่งดัง เมื่อนางก้าวเท้าเข้าไป เสี่ยวเอ้อของร้านก็เข้ามาทักทายนางอย่างนอบน้อม โดยไม่ต้องบอกกล่าวสิ่งใด เชิญคุณหนูไปขอรับ เสี่ยวเอ้อที่คล้ายว่ารอนางอยู่แล้ว ผายมือไปด้านในที่มีบันไดขึ้นไปด้านบนอันเป็นพื้นที่สำหรับพบปะพูดคุยและสั่งอาหารได้ในราคาที่แพงกว่าด้านล่าง ที่เป็นส่วนของร้านอาหารเพียงอย่างเดียว ระหว่างที่ร่างบางเดินตามเสี่ยวเอ้อด้วยท่วงท่านิ่งสงบ หลายสายตาก็ลอบมองโฉมงามอันดับหนึ่งที่นานทีปีหนจะก้าวเท้าเข้ามาในที่แห่งนี้ แม้กระทั่งเหล่าคุณชายหรือคนต่างถิ่นยังต้องชะเง้อมองด้วยความหลงไหล แค่สงสัยในภูมิหลังของนาง ไป๋อวี้ รู้สึกได้ถึงทุกสายตาในขณะที่กำลังก้าวเดิน ส่วนใหญ่แล้วเป็นชนชั้นสูงที่มีมนตราระดับไม่สูง แต่มีอยู่กลุ่มหนึ่งที่มนตราสูงเกือบเท่านาง คล้ายว่าจะเป็น คนต่างถิ่นและกำลังลอบมองนางอย่างมีมารยาท คุณหนูรอสักครู่นะขอรับ เมื่อเดินมาถึงจุดนัดหมาย ไป๋อวี้ถูกทิ้งไว้ให้ยืนรอ เพราะโต๊ะของนางถูกสตรีสองคนนั่งลงไปก่อนเสียแล้ว เสี่ยวเอ้อผู้นี้รู้ดีว่าเกิดปัญหาแต่ยังมีสติมากพอ กล่าวให้นางรอ แล้วรีบไปจัดการกับผู้ที่ควบคุมชั้นสองของเจ้าไฉจิ้นเป่า ชะนี ชะนีหน้าไม่อายเสียด้วย ไป๋อวี้พึมพำ เจ้าว่าตนเองหรือ ข้าว่าชะนีสองตัวนั่นต่างหาก ไป๋อวี้หาได้ชี้ไม้ชี้มือไปที่สตรีสองนางที่กำลังพูดถึง แต่นางกลับหันตัวไปหาบุรุษเดียวที่เรียกนางว่าชะนี ทั้งที่ไม่รู้ความหมายของมัน เจ้ามานานแล้วหรือ มาได้เกือบหนึ่งเคอแต่ไม่รู้ว่าจะไปนั่งที่ใด กล่าวพลางโบกพัดขนนกในมือ โต๊ะที่จองไว้เล่า มีสตรีนั่งอยู่ เหตุใดเจ้าไม่ไล่พวกนางไป ข้าเป็นบุรุษ กล่าวคำนั้นพร้อมกับนิ้วเรียว ขาวเกี่ยวเส้นผมทัดหู ไป๋อวี้จิกตามองบุรุษผู้สำนึกตนว่า ตนนั้นเป็นบุรุษได้เพียงคำพูด เจ้ากล่าวไม่ชมชอบคำนี้นัก แต่มันเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้ข้าไม่เข้าไปไล่สตรีเหล่านั้น แต่ข้าเป็นสตรี แล้วอย่างไร ข้าไล่พวกนางได้ ข้าเคยให้เถ้าแก่ประจำชั้นเจรจากับพวกนางแล้ว แต่ไม่สำเร็จสินะ เพราะพวกนางเป็นคนใหญ่คนโต สวีหลวนเล่อจีบปากจีบคอกล่าวออกมา เสียงแหลมเล็กอย่างหมั่นไส้ เจ้าใหญ่โตไม่เท่ากับพวกนางอีกหรือ ให้มันรู้ไปว่า คุณชายใหญ่ตระกูลสวีจะใหญ่โตน้อยไปกว่าคนที่ไป๋อวี้มองปราดเดียวก็รู้ว่าเป็นคนต่างถิ่นและดูเหมือนว่าเป็นพวกเดียวกับกลุ่มที่มีมนตราสูงด้านล่างนั่นด้วย สาเหตุที่นางรู้ว่ากูเหนียงคนนี้เป็นคนต่างถิ่นนั้นก็เพราะนอกจากตระกูลสวีและตระกูลไปแล้วในที่นี้นางไม่เห็นว่ามีผู้ใดจะยิ่งใหญ่ไปกว่านี้ แม้แต่ฮ่องเต้ยังต้องเกรงพระทัยแล้วนับประสาอะไรกับชะนีน้อยทั้งสองนั่น ความจริงแล้วข้ารอชมเรื่องสนุกจากเจ้า ไป๋อวี้กรอกตา นางคาดไว้แล้วเชียวว่าคนอย่างสกุลสวีนะหรือจะยอมให้ผู้อื่นแย่งโต๊ะไปได้ง่ายๆดีไม่ดี เจ้าไฉจิ้นเป่าเป็นกิจการลับๆของเขาด้วยซ้ำเช่นนั้นข้ากลับดีกว่าไป๋อี้หมุนตัวเดินไปทางบันไดโดยไม่ใยดีใบหน้าตื่นตระหนกของสวีหลวนเล่อร่างสูงกว่านางเพียงเล็กน้อย รีบเดินเข้ามาขวางไว้พร้อมกับใบหน้าแย้มยิ้มน้ำเสียงอ่อนหวานข้าเพียงล้อเจ้าเล่นเจ้ากำลังทดสอบฤทธิเดชของข้าเสียมากกว่าเจ้ารู้ทันเช่นนี้แล้วจะไม่แผลงฤทธิ์ให้ข้าชมหน่อยหรือ เจ็ดในสิบส่วนไป๋อี้ แย้มยิ้มงดงามทำการค้าขูดรีดขูดเนื้อคล้ายกับกำลังสนทนากับเรื่องฟ้าดินเรื่องฝนห้าต่อห้าส่วนสวีหลวนเล่อหุบพัดลงกับฝ่ามือแล้วกำไว้ใบหน้าไร้ซึ่งร่องรอยจริตจะก้านใดๆมีเพียงความจริงจังเข้ามาแทนที่เมื่อไป๋วี่เอ่ยเรื่อง การค้าระหว่างทั้งสองขึ้นมากระทันหัน เจ็ดต่อสาม ห้าเท่านั้นเช่นนั้นข้ากลับหกต่อสี่แล้วเจ้าก็รีบไล่สตรีพวกนั้นไปด้วยดิว ไป๋อี้เผลอหลุดคำภาษาของโลกเก่าออกมาแต่นางอารมณ์ดีเกินกว่าจะมากังวลว่าสวีหลวนเล่อจะเข้าใจหรือไม่มือเรียวเล็กแย่งพัดขนนกสีขาวที่เข้ากับอาภรณ์ของนางในวันนี้มาคลี่ออกพัดเบาๆแล้วสาวเท้าเข้าไปที่โต๊ะ อันควรเป็นของนางและสวีหลวนเล่อเพื่อจะได้พูดคุยเจรจาการค้า ร่างงดงามเย้ายวนในอาภรณ์สีขาวสะอาดปักลวดลายผีเสื้อสีชมพู หวานตัวน้อยตามชายกระโปรงและชายแขนเสื้อแบบกว้างที่ทิ้งตัวลงมาเกือบเท่าชายกระโปรงจังหวะก้าวเดินอันสม่ำเสมอเมื่อมองมาคล้ายกับว่าเห็นผีเสื้อฝูงหนึ่ง บินตามในทุกจังหวะ ทั้งท่วงท่าสง่างาม เสริมให้เสื้อคลุมเนื้อบางบริสุทธิ์ พลิ้วไหวไปพร้อมกับผ้าคลุมไหล่ สีชมพูหวานนั่น ไป๋อี้ในตอนนี้คล้ายกับเทพธิดากำลังล่องลอยมากกว่าก้าวเดินบนพื้นเสียอีก แต่หารู้ไม่ว่า เทพธิดาจำแลงนี้กำลังเข้าสู่บทบาทของนางร้าย ทั้งที่ใบหน้าและกิริยายังคงงดงามสูงส่งไม่เปลี่ยนแปลง ขอเรียนถามกูเหนียงทั้งสองนี้ไม่ทราบว่ามาจากตระกูลใดหรือ สตรีวัยแรกแย้มทั้งสองชะงักการพูดคุยดื่มชา ก่อนเงยหน้ามองไป๋วี่ ผู้ยืนนิ่ง โบกพัดในมืออย่างสงบและสบายอารมณ์ ด้วยใบหน้าแย้มยิ้ม แต่ปล่อยความกดดันออกมาผ่านทางรอยยิ้มอ่อนหวานนั่น เจ้าจะอยากรู้ไปเพื่ออันใด สตรีหน้าตาธรรมดาที่ดูเหมือนจะมียศศักดิ์ต่ำกว่า สตรีผู้พาดกระบี่คู่ไว้บนหลังของตน เอ่ยกับไป๋วี่ด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่ง ไม่ใช่ศัตรูแต่ก็หาความเป็นมิตรไม่ได้ เปิ่นเสี่ยวเจีย เพียงอยากรู้เพื่อถามไถ่ว่ากูเหนียงผู้ไร้สกุลทั้งสองนี้ ยามใดจะลุกไปจากที่นั่งของผู้อื่น ที่นั่งของผู้ใดกัน ข้าและคุณหนูเห็นว่ามันยังว่าง และพวกข้าก็มีเงินทองมากมาย พอที่จะนั่งบนโต๊ะนี้ น้ำเสียงเรียบนิ่ง เปลี่ยนเป็นแข็งกระด้าง และดังขึ้นจนโต๊ะใกล้เคียงเริ่มให้ความสนใจ ไป๋อี้ รู้ดีว่าสองคนนี้จะต้องเป็นคนของยุทธจักร และมีความเกี่ยวข้องกับตระกูลใหญ่ เพราะนิสัยใจร้อนไม่เก็บอารมณ์ ทั้งยังไม่อับอาย ที่จะส่งเสียงดังอย่างไร้กิริยา ในที่แห่งนี้ ผู้ใดก็มีเงินทองกันทั้งนั้น เปิ่นเสี่ยวเจียเองก็เพียบพร้อมไปด้วยเงินทองและมารยาท ไป๋อี้ ปลายตามองสตรีผู้ที่ถูกเรียกว่า คุณหนูก็ยังคงนั่งนิ่ง และมองเพียงถ้วยชาในมือ คล้ายไม่เยดีนางสักนิด แต่ดูเหมือนกู่เหนียงทั้งสอง จะมั่งมีเงินทอง ทว่าขาดมารยาทอยู่หลายส่วน เพลง เจ้า ถ้วยชาในมือสตรีที่เรียกว่าคุณหนู ถูกทุบลงกับโต๊ะ และแตกในทันทีด้วยมนตรา เพราะหากเป็นแรงธรรมดา ไม่มีทาง ที่ถ้วยชาของเจ้าไฉจิ้นเป่า จะแตกได้ง่ายๆ ไป๋อี้ ใช้พัดกดลงไปบนไหล่ของคุณหนูผู้ชอบใช้กำลัง หากมองด้วยสายตาแล้ว นี่เป็นเพียงการวางพัดลงไป แต่ความจริงแล้วไป๋อี้ สกัดจุดที่ไหล่ขวาของนางต่างหาก และแน่นอนว่าในที่นี้มีไม่กี่คนที่มองทัน หนึ่งในนั้นคือสตรีผู้ที่มาด้วยกัน แต่ทำสิ่งใดไม่ได้ เพราะรู้ดีว่าคุณหนูของตนไม่ชอบให้ผู้ใดช่วยเหลือ โต๊ะนี้ควรเป็นของเปิ่นเสี่ยวเจียและสหายเมื่อหนึ่งเคอที่แล้ว แต่เมื่อเห็นกูเหนียงทั้งสองรับประทานอาหารกันอยู่ เปิ่นเสี่ยวเจียและสหายจึงได้เฝ้ารอ เพื่อไม่ให้เกิดการขัดแย้ง เสียงแตกของถ้วยชาและมนตราที่รับรู้ ได้อย่างชัดเจน ทำให้ชนชั้นสูงในที่นี้เริ่มให้ความสนใจกับเหตุการณ์ตรงหน้า แม้เรื่องทำนองนี้จะเกิดขึ้นบ่อย แต่ก็หาใช่ว่าคู่กรณี จะเป็นคุณหนูรองตระกูลไปทุกครั้ง ไป๋อวี้จงใจเพิ่มน้ำเสียงให้ดังขึ้น แต่ยังคงความอ่อนหวานไว้อย่างแนบเนียน ต้องขอโทษด้วย ที่สหายของเปิ่นเสี่ยวเจีย ทนหิวไม่ไหว จนต้องมาขัดจังหวะเคี้ยวเอื้องของแม่นางทั้งสอง ไป๋อวี้เหลือบมองสหายที่ว่า สวีหลวนเล่อ เบ้ริมฝีปากแล้วยักไหล่ คล้ายว่าพึงพอใจแล้ว ไป๋อวี้ยกยิ้มมุมปาก และตั้งใจจะหยุดการทักทายไว้เพียงเท่านี้ แต่พัดในมือกลับถูกปัดออก ด้วยมือขวาของคนที่ถูกสกัดจุด ไป๋อวี้ปล่อยพัดในมือทันที เพื่อไม่ให้โดนมนตราของคนตรงหน้า ที่โจมตีผ่านพัดในมือของตน กระแสมนตราที่เข้มแข็งกำลังเคลื่อนที่ขึ้นมาตรงที่นางยืนอยู่ สวีหลวนเล่อ ขยับมายืนข้างกายสหายอย่างรวดเร็ว ผู้คนรอบข้างต่างขยับกายถอยหนี เพราะรู้ดีว่ามนตราของตนไม่สูงส่งพอที่จะป้องกันตัวจากลูกหลงหากมีการทะเลาะวิวาทกัน ชื่อเสียงของข้าไม่คุ้มกับความสนุกของเจ้า ไป๋อวี้เอ่ยขึ้นมา ทำกลางความเงียบงันของสถานที่แห่งนี้ เจ็ดต่อสาม เจ้า สาม เจ้าเจ็ด ดิว ดิว ทั้งสองพยักหน้าให้กัน โดยไม่สนใจสายตาของผู้ที่ถูกนางก่อกวนจนมีโทสะ สตรีดาบคู่ ใบหน้างดงาม ดึงดาบจากด้านหลังของตนออกมา แล้วฟันลงบนโต๊ะตัวปัญหา ด้วยแรงของนางโดยไร้ซึ่งมนตรา นี่ คือวิถีของชาวยุทธของโลกใบนี้ และให้เกียรติคู่ต่อสู้ด้วยการต่อสู้ด้วยวรยุทธ์ เอ่ยนามของเจ้า เอ่ยนามของมารดาเจ้า แต่บังเอิญว่านางเป็นสตรีชนชั้นสูง หาใช่ชาวยุทธ ไม่อยากทราบชื่อเสียงเรียงนามของผู้ใด หากเป็นนามของมารดาก็ยังพอน่าสนใจ อย่างน้อยก็เอาไว้ล้อเล่นเช่นครั้งที่ยังเด็ก สหายในโลกเก่าของนาง ชมชอบล้อชื่อมารดา และบิดากันสนุกปาก เจ้า ปลายกระบี่อยู่ห่างจากปลายจมูกของไป๋อวี้ เพียงไม่ถึงคืบ ดวงตาสีนิลมองปลายดาบอย่างนิ่งสงบ แต่ในใจเริ่มจะหงุดหงิด เพราะเสียงหัวเราะแผ่วเบาด้วยความสนุกสนานของสหายและคู่ค้าคนใหม่ที่เพิ่งตกลงกันได้เมื่อครู่ ยั้งมือไว้ไมตรี น้ำเสียงทุ้มนุ่มนวลเป็นเอกลักษณ์เอ่ยขึ้นมาท่ามกลางโทสะของกูเหนียงต่างถิ่น ทั้งสองและกลุ่มของนาง ที่ยืนคุมเชิงอยู่ด้านหลังของไป๋อวี้ ร่างสูงใหญ่ในอาภรณ์สีเดียวกับนาง เดินเข้ามา ดันปลายกระบี่ออกอย่างใจเย็น แล้วยืนบังร่างเล็กของนางจนไป๋อวี้มองไม่เห็นสิ่งใด นอกจากแผ่นหลังของผู้มาใหม่ เป็นบุรุษที่นางผิดนัดเมื่อครั้งที่แล้ว โอหยางเหวินโหร คุณหนูผู้นี้หาได้เป็นวรยุทธ์ใด นางไม่เข้าใจวิถีชาวยุทธของกูเหนียงทั้งสอง อย่าได้ถือสานาง ผู้ใดบอกว่านางไม่เป็นวรยุทธ์กัน นางยั่วโทสะข้า อย่างไรวันนี้นางก็ต้องรับผิดชอบ กูเหนียงผู้ถูกเรียกว่าคุณหนู ยังคงไม่พอใจ เปิ้นหวางจะเป็นผู้รับผิดชอบเอง ท่าน ดวงตาเรียวหง เริ่มมองบุรุษผู้แทนตัวเองด้วยฐานะสูงส่ง เพียงไม่นาน กระบี่เล่มยาว ก็ถูกเก็บเข้าที่ ก่อนเจ้าของกระบี่จะย่อตัวลง อย่างเช่นกิริยาของชนชั้นสูง ถวายพระพรเว่ยอ๋องเพคะ ขายหน้ากูเหนียงแล้ว โอหยางเหวินโหร กล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลเช่นเคย เหตุการณ์เมื่อครู่ คล้ายถูกเปลี่ยนเมื่อบุรุษผู้นี้เข้าร่วมด้วย ก่อนที่จะมีผู้ใดกล่าวสิ่งใดต่อ น้ำเสียงหวานใสก็แทรกเข้ามาในวงสนทนาอันดุเดือดนี้ด้วย หากกูเหนียงไม่ติดใจสิ่งใด ข้าขอเป็นผู้เลี้ยงอาหารมื้อนี้ และยินดีอย่างยิ่ง หากกูเหนียงทั้งสองจะร่วมโต๊ะกับข้า เป็นการชวนร่วมโต๊ะ แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงก็คือ การทวงโต๊ะนี้คืนในตัว เรียกได้ว่าเริ่มมีพัฒนาการสำหรับคนตรงไปตรงมา อย่างน้องสาวต่างมารดาของไป๋อวี้ ใช่แล้ว เจ้าของน้ำเสียงหวาน แต่ใบหน้ากลับแสนจะธรรมดา เพราะการเสริมแต่ง นางคือไปหัว ที่ไป๋อวี้ไม่ได้พบหน้ามา และไม่ได้อยากพบหน้ามากกว่าหนึ่งปัก ข้าหาได้ติดใจสิ่งใด หากคุณหนูผู้นั้นเป็นคนรู้จักของเว่ยอ๋อง แม้จะยังมีโทสะ แต่การเป็นศัตรูกับโอหยางเหวินโหร ผู้เป็นเชื้อพระวงศ์ของต้าหยางนั้น เป็นเรื่องต้องห้ามสำหรับนาง และคณะที่อยู่ต่างถิ่น แต่เปิ่นเสี่ยวเจียติดใจการกระทำของกูเหนียงทั้งสอง ท่ามกลางความโล่งใจของทุกฝ่ายเป็นไป๋อวี้ที่ก้าวเท้าออกมาจากการปกป้องของโอหยางเหวินโหรใบหน้างามเชิดขึ้นอย่างถือตัว สีหน้าเรียบนิ่ง น้ำเสียงหวานใสเอื้อนเอ่ยออกมาอย่างใจเย็น หนึ่งคือโต๊ะนี้เป็นของเปิ่นเสี่ยวเจีย และคุณชายสวีได้จองไว้ก่อนแล้ว แต่กูเหนียงทั้งสองกลับมานั่งที่ในที่ที่มีเจ้าของแล้ว ดวงตาหงตวัดมองสตรีต่างถิ่นที่กำลังอ้าปากจะเอ่ยบางสิ่ง สอง คือ เจ้าทำลายพัดของสหายเปิ่นเสี่ยวเจียเช่นนี้จะรับผิดชอบอย่างไร นี่ยังไม่รวมที่กูเหนียงใช้กำลังกับกุนหนูไปวี่ก่อนหน้านี้ด้วย ฮ่า น่าหวาดกลัวเหลือเกิน เสียงของบุรุษผู้ที่พยายามตรวจดูสภาพพัดที่ขาดแหว่ง เพราะมนตราเอ่ยขึ้นเสริมทั้งที่ยังก้มหน้าลง สวีหลวนเล่อเข้าใจดีว่า หากเหตุการณ์นี้จบเพียงเท่านี้ ชื่อเสียงของไปอี้ต้องถูกบิดเบือนไปในทางไม่ดีเป็นแน่ เพราะด้วยเหตุนี้ สหายต่างเพศผู้นี้จึงไม่ยอมให้เรื่องจบไป และยังติดใจไม่ยอมเลิกรา มันจะมากเกินไปแล้ว มันไม่มากเกินไปหรอก กูเนียงรู้จักเก็บอารมณ์ และว่ากันตามเหตุผล ไปอี้รีบแทรกขึ้นก่อนที่อีกฝ่ายจะพูดจบ เพื่อเป็นการกดดันอีกทางหนึ่ง ผู้คนล้วนเป็นพยานว่าคนของเจ้าเอะอะเสียงดัง และตัวเจ้าเองก็หันกระบี่ใส่เปิ่นเสี่ยวเจีย ผู้เป็นเพียงสตรีไร้อาวุธ นางไร้อาวุธ ข้อนี้ผู้ใดก็เห็น แต่ที่นางมีวรยุทธ์หรือไม่นั้น หากไม่มีผู้ใดถาม ก็คงไม่ต้องบอก ขอท่านอ๋องให้ความเป็นธรรมแก่หม่อมฉันด้วย ไปอี้ร้องอุทธรณ์ กระหม่อมหวังว่าท่านอ๋องจะทรงว่ากันตามเหตุผล สวีหลวนเล่อขานรับสหาย สุดท้ายทั้งสอง เลือกที่จะดึงคนที่ตั้งใจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ให้เป็นผู้รับความหนักใจนี้ไปเอง หากเป็นเช่นนั้นจริง หม่อมฉัน ยินดีจ่ายค่าอาหารให้กูเหนียงทั้งสอง ขอเพียงคำขอโทษสักคำสำหรับความตื่นตกใจที่หม่อมฉันต้องเผชิญ ไปอี้ยื่นข้อเสนอ บังอาจ เจ้าเป็นเพียงสามัญชน ข้าขอโทษ เสียงแหลมเล็กถูกเปล่งขึ้นขัดคนของตน แต่ใบหน้าเชิดสูงหาได้จริงใจในคำพูด โอ๊ะ ไปอี้ส่วนเซคล้ายจะล้มลงไป โอหยางเหวินโหรเห็นเช่นนั้น ก็รีบเข้าไปประคอง คิ้วเข้มขมวดเข้าหากัน เมื่อจับกระแสมนตราของร่างในอ้อมแขนตน หม่อมฉันรู้สึกตกใจ จนขาแข้งคล้ายจะอ่อนแรงแล้วเพคะ เช่นนั้นคุณหนูไปกลับจวนก่อนเถิด ผู้สูงศักดิ์แสดงความห่วงใย แม้จะรู้เท่าทันคุณหนูผู้นี้แล้ว หม่อมฉันจะพาคุณหนูไปกลับเองเพคะ ไปหัว ขันอาสา โอหยางเหวินโหรพยักหน้า ฝากเจ้าด้วย ไปหัว เข้ามาประคองร่างของพี่สาวต่างมารดา แม้นางอยู่ในระหว่างปลอมตัว แต่เพราะความเป็นห่วงพี่สาวร่วมสกุลจึงเข้ามาหยุดสถานการณ์นี้ พร้อมกับโอหยางเหวินโหรที่นัดพบกันเพื่อพัฒนาสูตรสมุนไพรบางอย่าง เช่นนั้นกระหม่อมขอตัวเพื่อไปจัดการเรื่องค่าเสียหายพะยะค่ะ สวีหลวนเล่อปลีกตัวออกมาอย่างแนบเนียน โอหยางเหวินโหรรู้ดีแล้วว่าเมื่อครู่เป็นงิ้วฉากหนึ่ง แต่สำหรับเขาแล้วมันก็ค่อนข้างจะเกินตัวสตรีที่เขาเพิ่งช่วยชีวิตนางไว้จากคนร้าย เพราะคนกลุ่มนี้มีฝีมือมากกว่านั้นนัก ไป๋อวี้ขึ้นรถม้ารับจ้าง กลับจวนตระกูลเย่โดยที่ไม่ได้กล่าวสิ่งใดกับไผหัวเป็นพิเศษนอกจากให้นางไปทำธุระของนางเสีย แม้จะรู้ดีว่าเป็นไปหัวปลอมตัวมา แต่นางก็ไม่ต้องการจะทักท้วงให้มากความ กึก เสียงแผ่วเบาดังมาจากหลังคารถม้า ไป๋อวี้จับกระแสมนตราของผู้บุกรุก แล้วก็รู้ว่าเป็นคนคุ้นเคย สักพัก เจ้าของพัดขาดแหว่งก็ลอบเข้ามาในรถม้าได้สำเร็จ นางไม่แน่ใจว่าสวีหลวนเล่อมีฝีมือ หรือรถม้ารับจ้างนั้นห่วยบรม สนุกพอหรือยังกระเทย ชนี เจ้านี่ปากร้ายอย่างที่เพ่ยเอ๋อกล่าวไว้ ไม่เช่นนั้นข้าจะต่อกรกับน้องสาวเจ้าได้ถึงเพียงนี้หรือ แต่เมื่อครู่ข้าชอบใจยิ่งนัก โหโหโห เขาเอาพัดปิดปากแล้วหัวเราะตามที่เคยชิน ขอโทษเจ้าด้วย เรื่องพัดนี่ พัดนี้เป็นของจากแคว้นอื่น ตามหาได้ยากนัก ใบหน้าเรียวเล็ก เกินบุรุษงองำเพราะความเสแสร้ง เจ้าต้องรับผิดชอบแล้ว จะให้รับผิดชอบเช่นไร แม้จะหมั่นไส้แต่ไป๋อวี้ก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดี ชดใช้ด้วยอ้ายไลเนอร์ที่เจ้าเคยกล่าว ข้ารับรองว่าเจ้าจะมีดวงตากลมโตกว่าผู้ใด สวีหลวนเล่อหัวเราะชอบใจ ดิว สหายผู้นี้อยู่เป็นจริงๆ จบตอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ เอ่อ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องคลิปนะคะ ยังไงก็ต้องขออภัย ถ้าหากลงคลิปได้ไม่ต่อเนื่อง เท่าที่ควร ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ